สายลุย เขาป่าครับ เบิ่งวัตถุดิบ
เอาป้าใส่ไม่ได้ทางก่อนก็ว่า
เอ้ยบุญนะครับ จื้อครับ เสือห้องไห้ครับกับก้อยเนื้อมื้อนี้ ดังไฟแล้วครับ เคลียร์ขยะแล้วนะครับผม แล้วนี่ผมไปหมองใดนี่สะอาดหมองหันแล้วครับ ทีมงานสายลุยครับรักธรรมชาตินี่ก็สิเก็บสิเคลียร์ให้นะครับบริเวณนี้แต่ในน้ำบ่ไปเก็บนะครับ บ่ไหว กลับมา ไป โอ้ยเดินทางไกลครับพระเจ้า ไปจนฮอดพุ่นครับ แม่น้ำเจ้าพระยาครับไปสวย ผมมีหม่องสีลง ก็เลยต้องกลับมาพี่แล้วครับ ที่เก่าเจ้าประจำครับใต้ทางด่วน คลอง1ยูเทิร์นรังสิตนะครับยูเทิร์นคลองรังสิต กินข้าวแซ่บๆครับมื้อนี้ข้าวเช้าท่านได้กินเลยครับ สิเที่ยงเหรอ โอ้ยฟังเสียงรถโหลดพุ่นนะ เตรียมอุปกรณ์แล้วครับ ตอนนี้ก็สีก้อยเนื้อนะครับ ก้อยเนื้อเธอทำอะไรอ่ะ ครับ เอาลูกน้องมานำครับมื้อนี้ ไปสวยกับบ่ได้มีหม่องลงแล้วครับ ผมมาหากินเลาะนี่ล่ะสิเอาตาออกตากนะครับบุญเหยียบปลาบ้าท่านได้ตากอยู่บุญ ต้องอุปกรณ์ของรถคุณนะ เต็มหลังรถครับ ยาวๆมวนๆแสบๆเพื่อเราครับผม กินข้าวปลาครับของสายลุยครับเอาอีกแล้วมือนี้ครับเมนู ฮะ แล้วมันก็อยู่ได้พวกแกงของ เสือร้องไห้ ครับยังโอ้ครับโอ้เสือร้องไห้ อาโหลเทศ เอาอีกแล้วครับรอบแรง ซุ่มบ้าสายลุยครับ
หาปลากินหมู
ครบสูตรครับ
หาปลาแนวไหนสิ
ตอนเช้าย่างเสือห้องไห้ย่างหมู แรงมาย่างหมูกระทะอีกครับ พวกน่ะปลาตาครบสุดครับเบิ่งบรรยากาศรถ ดังอีหลี มาตรฐานครับสายลุยครับ
ต้องรูปให้อาจารย์นิวัฒน์เพิ่นนะ
เป็นไงครับรสชาติ หมูกระทะ ฉางปลาปลาหน่อยๆนิดๆกับปลา
ขาดทุนมันจะได้กิน
ว่าได้กินง่ายๆได้อทำไมหมูกระทะ
เอาเด้อครับเบิ่งบรรยากาศรถครับ ตอนนี้ก็6:30ครับ ใจฮักครับเฮ็ดจังไดล่ะ ตกปลาก็ได้เด้อบ่แม่นบ่ได้ นะครับ มีแขกรับเชิญหลายครับมื้อนี้ ทีมงานสายลุย ครับผมสิพาไปเบิ่งป่าเด้อครับ ผลงานน้องไก่ครับน้องไก่กับผมกับเอ้าปลาตั้งไหนผมก็กินนะครับ เป็นหมายครับเป็นหมายที่ปลาครับตอนนี้ปลาผมตกครับตกก็เดี๋ยวนะครับตอนแรกก็ไก่ย้อนน้ำปลานั่นครับ ถือว่าใส่สวยนะครับผมครับเอาดูตรงนะครับ ดูผลงานปลานะครับนี่ ครับ เป็นไงครับแต่เพี้ยนใส่สวยนะครับนี่ มาถึงพี่แต่เที่ยงแล้วนะครับกินข้าวตอนเที่ยงที่ถ่ายวิดีโอไปกัน ไปตกกันย้อนผมย้อนเขาเดี๋ยวได้แต่ตะเพียนเลยครับคุณเนี่ย ของถุงผมถุงหนึ่งครับของซีโบครับเดี๋ยวไปชมผลงานครับตรงถุงนี้ก็นะครับผลงาน สายลุยครับมันชิวๆ ให้มันหยุดครับ ยุคโควิด ก้อยเนื้อพักเที่ยงก้อยเนื้อ แรงมากอะซ้ำที่เห็นครับ
แซ่บค่ะแซ่บ
อ๋อแซ่บหลาย
ค่ะ
<laughs> แซ่บหลายตกปลาบ้วนวะตกปลาบ้วนวะ
ม้วนเปล่า
<laughs> เดี๋ยวพาลุยอีก <laughs> ครับผมมาเบิ่งปลาเส้นบัวครับ เราพาเบิ่งปลาเส้นบัวกันนั่งคนเราอีนั่งคนสุดยอดเลยครับ เส้นบัวผมตกคนเดียวเลยครับ ผมมาคักกันเอาธรรมดาเลยนะพวกเรา โอ้เส้นบัวครับเอาตายได้เหรอครับคุณนะ โอ้
เห็นว่าเนี่ยอะไรกันเนี่ย
บ่ธรรมดาครับบ่ธรรมดาครับนี่มันตกผู้เดียวคนเดียวหนีง่อมง่อมอยู่เพิ่นพ่อมันบ่หนีไปใส่ครับ จังอยู่ครับจังอยู่ครับหมายเด็ดมือนี่ มาได้เลยครับนี่ข้อหนึ่งครับข้อหนึ่ง ข้อหนึ่งครับข้อหนึ่งข้อนั่งสิ ข้อไปข้อนั่งสิครับหมายประจำครับฝนตกแดดร้อนกันครับไก่ย่างบวน ขอบคุณนะครับเนี่ยบ้านเลยนะครับฟังถุงนี้นะคนเมื่อวานเนี่ยนะครับตอนแรกคุณบ้านไปอยู่เลยที่แรกครับรถก่อน ครับเพราะอะไรครับที่ผลงานผมหมู่บ้านครับ อันนี้ผลงานผมหมู่บ้านที่ ตก เอาไปเฮ็ดเข้มเหรอครับ มื้อนี้ตกก็ว่าเอาปลาหรอกครับตกเล่นๆได้เฉยครับที่ให้เซียนโบเพิ่นไปเฮ็ดปลาแดกเพิ่นว่า บ่กินปลาพ่อหน่อยนะครับมื้อนี้ กินหมูกระทะ <laughs>
อยากแล้วมา
แซ่บขนาด กินไปกินมากก็มืดแล้ว ยุคโควิด ไปสายไฟกินเลยนะครับ บรรยากาศเสียงรถก็แล่นอยู่เมิดมือ คันบ่มีเสียงรถหรือสิได้ เบาหูกว่านี้อยู่หรอกครับบรรยากาศมันได้อยู่เป็นใต้ทางด่วนนะครับ ฝนตกกับบ่ย่านแดดออกกับบ่สน
เพราะว่าอยู่ในห้อง
ฮะ
ฝนตกบ่ย่านแดดเอา เพราะว่าอยู่ในห้อง
เออดำมือเก่า <laughs> บัดนี้ก็สิเริ่มทยอยเก็บของแล้วครับ เขากินผมก็จะไป เก็บของเก็บอุปกรณ์ละม่วนหลายมือนี่ จากบ่ครับมากินข้าวปลาครับ แต่ ซื้อเนื้อซื้อหมูมาย่างครับ ตอนเที่ยงกินก้อยครับก้อยกับย่างเสือฮ้องไห้ ตกแรงมากอะ ใส่หมูกะทะ ถึงกระจุกครับแซ่บอีหลี